การประปาส่วนภูมิภาคหลากหลายสาขาค่ะได้มีการเปิดจุดบริการในการให้บริการน้ำดื่มสะอาดค่ะ การประปาส่วนภูมิภาคค่ะที่สาขาภูเก็ตมีการเปิดโครงการน้ำดื่มสะอาด Mini Station ขยายการเข้าถึงน้ำดื่มสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานให้บริการฟรีแก่พี่น้องประชาชนค่ะ เมื่อวานนี้ที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาภูเก็ตอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตค่ะนายอัครพลสุทธิรักษ์จิตสุภาพนายอำเภอกระทู้ได้เป็นประธานในการเปิดโครงการน้ำดื่มสะอาด Mini Station โดยมีภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมาเข้าร่วมพร้อมกับเปิดให้บริการค่ะผ่านทางระบบออนไลน์ทั่วประเทศทั้ง 54 แห่งซึ่งจะช่วยให้ประชาชนได้เข้าถึงน้ำสะอาดได้ฟรีโดยใช้ระบบกรอง RO แล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยรังสี UV ค่ะผลิตได้ 2,000 ลิตรต่อชั่วโมงซึ่งปีนี้มีการเตรียมที่จะเปิดเพิ่มอีก 5 แห่งนะคะแล้วก็ในปี 2570 วางแผนที่จะขยายไปอีก 95 แห่งรวมทั้งสิ้น 178 แห่งทั่วประเทศเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างทั่วถึงค่ะส่วนปัจจุบันนั้นได้มีการจ่ายน้ำสะอาดไปแล้วกว่า 1,600,000 ลิตรแล้วก็เตรียมที่จะขยายเพิ่มไปอีก 5 แห่งในปีนี้และมีการตั้งเป้าเอาไว้เหมือนที่บอกเลยค่ะในอนาคตก็คือ 178 แห่งทั่วประเทศเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นการลดค่าครองชีพด้วยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนายวิทยาเขียวรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้เปิดนะครับโครงการน้ำดื่มสะอาด Mini Station เช่นเดียวกันซึ่งก็เปิดพร้อมกันกับการประปาอีก 54 แห่งทั่วประเทศโดยมีผู้บริหารและก็เจ้าหน้าที่จากการประปาส่วนภูมิภาคตลอดจนเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆนะครับเข้าร่วมพิธีโดยงานนี้ครับได้มีการจัดขึ้นที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขานครศรีธรรมราชโดยทางด้านของนายสิงหชัยอินพิชัยผู้อำนวยการการประปาส่วนภูมิภาคเขต 4 ก็ได้พูดถึงโครงการนี้เอาไว้น่าสนใจครับว่าการประปาส่วนภูมิภาคนั้นมุ่งมั่นที่จะตั้งใจในการขับเคลื่อนภารกิจสนองนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยเพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำและก็เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัยถูกหลักอนามัยโดยประชาชนสามารถที่จะนำรถบรรทุกน้ำดื่มนะครับหรือว่าภาชนะบรรจุน้ำดื่มมารับน้ำดื่มได้ที่จุดบริการน้ำดื่มสะอาด Mini Station ครับ
นอกจากนี้ที่จังหวัดพัทลุงค่ะนางสาวสอนอนงทรงสมพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการน้ำดื่มสะอาด Mini Station โดยมีนายสมชายบุญส่งผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาพัทลุงพร้อมด้วยผู้บริหารและแขกผู้มีเกียรติมาร่วมในพิธีที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาพัทลุงอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงค่ะโดยทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะได้มีการกล่าวชื่นชมการดำเนินงานของการประปาส่วนภูมิภาคที่มุ่งมั่นในการพัฒนาน้ำประปาเป็นน้ำดื่มสะอาดในราคาประหยัดและเชื่อมั่นว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ